สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการเพื่อเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Rock of Ages นะครับ part สองนะครับ นะครับ เสียงอาจจะดังไม่ได้ยินผมก็ได้นะครับ หรือว่าเสียงไม่ดัง เพราะผมปรับเสียงดังแล้ว ก็วางไว้ก่อนครับ ทั้งสองร้อยก็วางครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับอ่า พูดซ้ำหน่อยวะเนี่ย โอเค ก็ได้ละ มาเรามาเล่นกันเลยกัน มา ไป คือเราตกตรงนี้ก็ได้ครับ อุ้ยมันเอาหินนี่ว่ะ มันเอาหินเหล็กว่ะ แต่เราใช้หินไฟว่ะ เออแล้วก็ดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ ไป ไปต่อเลย อย่าทำค่า อย่าทำค่า เออ อุ้ย อุ้ย อืม ปืนใหญ่ โอ้โห จ๋า ช่วยหนูด้วย โอ้หินใกล้แตกครับ เห็นไหมครับ คือหินเราจะใกล้แตกครับ โอ้อันนี้เป็น ลงนี้ก็ได้ว่า เอื้อหินแตก ผมไม่เคยเห็นหินแตกนะครับ โอ้โหชนคนแบบซาดิสมากครับ อ่าเราก็ไปต่อครับ มาแล้วก็ลงครับ อุ้ยโหดูหินนั่นดิโหหินหินนั่นแบบโคตรเทพแม่งเห็นบอดอะบิน อุ้ยอุ้ยหินเกือบแตกแล้วว่ะ โอ้โดนแล้วว่ะโดนหนึ่ง ก็ถือว่าโดนโดนหนึ่งครึ่งครับ อันนี้จะโดนสองครับ สร้างใหม่สร้างใหม่ เออก็คือว่าโดนหนึ่งเพราะว่าไอหินเหล็กคือป้องกันอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรครับป้องกันนะครับ ป้องกันอย่างเดียว ถ้ามีเสียงคนขออภัยนะครับ นี่ เอ้ยผมเลือกนี่แบบ ครับ เอาอันนี้ เออ ไม่เอาแล้ว ไหนๆก็สร้างใกล้เสร็จแล้วล่ะ มันออกไปแล้วมันออกก่อนเรา มันใช้หินธรรมดาครับเหมือนกับเราไงแหละแต่เราเป็นหินเหล็กที่ป้องกันครับ อุ้ยไม่โดนเขาว่าโดนลาจ้า ไปต่อครับ ไป ช้างไม่โดนช้างไม่โดนบอกให้ อันนี้มันเปลี่ยนเหรอ ลมลมลม ปึ๊บ โอ้ย ปืนใหญ่โอ้โหไม่โดนโชคดีครับเหมือนตาโน้นไม่โดนเอ้ยตาโน้นไม่มีปืนใหญ่ดิ อุ้ยอุ้ยโอ้นั่นไง นี่คือนี่คือข้อดีของเหล็กครับมันจะป้องกันเราได้เยอะนะครับ อันนั้นเป็นถือปืนใหญ่ยังเหรอ ปึ๊บเราไปทางนี้ครับ ไปครับ เพราะหินใกล้แตกแล้วของเราหินยังไม่แตกโอ้โหดูดิ หินมันดิ ไป แล้วหินเกือบแตกแค่นี้เอง นี่ดูดูเรา ของมันล้าวชิบแบบล้าวแล้วแตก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 อะครับนี่เราพุ่งเข้าไปแล้วก็ชนแบบนี้ครับ แล้วส่วนเราเราก็รอก่อน รอเราซื้ออันนี้ นี้ แล้วก็ อันนี้ครับ กั้นไว้ เหมือนมันยังไม่ถึงอะไรเลยอ่ามันถึงแล้วภาษาเรา ตูม ครับเดี๋ยวเราก็รอมันก่อน ทำไมเป็นแบบนี้ เออ อุ๊บ ยังไงเราก็ชนะครับตอนนี้ อุ้ย ระเบิดไม่โดนอยู่ดี ยังไงเราก็ชนะครับตอนนี้ครับ รอดอยู่แล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ครับ อุ้ย ไปเลยไปเลยไปเลยลมหมอลมหมอคิดว่าลมได้เหรอฮะคิดว่าลมได้เหรอไปจ้า ช้างมาช้างมาเหรอ ปืนใหญ่อีกแล้ว โอ้โหโดนไหมครับโอ้โหไม่โดนนิดนึงครับโดนนิดนึง ผมไม่รู้นะว่าโดนนิดนึงหรือเปล่า อุ้ยไปไหนต่อเนี่ย บูม โอ้เห็นเราเกือบแตกครับ เห็นเราจะเล็กไหมครับท่านผู้ชม กลัวตกมากที่สุดครับ หินเล็กก็ยังไงก็ตอนนี้ชนะครับหินเล็ก อุ้ย แต่ โอ้ โอ้โห อันนี้ก็คืออ้าวกุญแจหายเลย กุญแจวิญญาณ โอ้โหนั่นไงครับหินเล็กแล้วครับอ่าหินเล็กยังไงก็ชนะเดี๋ยวดูนะ ฮึบแปะครับ ยืนเหมือนผู้หญิงเหมือนเดิมครับ ถอยหลังวิ่ง ชนก็ขอสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย